สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาไกลบ้านเลยครับกำลังติดงานอยู่ก็ ไปตามมาตีผึ้งครับ มากับทีมงานพันดำพันดองครับ
คือหนึ่งหาหนูว่า ได้ดูอยู่ประจำ
มีสองลังครับออเดอร์ วันนี้
วัดก่อนอยู่แถวไหนแถวทุ่งเนินนี่
ครับไปกับพานผลครับ แต่พานผลน่ะ ลงคลิป ที่หลังหน่อย <laughs>
วันนั้นก็ดูมันต้องเวียดอยู่กระโทกใช่ไหม
ตกเบ็ดตกเบ็ดปรากฏเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวเขาไปอะไรเกินบนนั่นแหละ
ของพานผลเอาของพานผลเขื่อนมุนบนเป็นป่าชะโด เดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันครับ
แม่ตกตอนเย็นไปตอบอยู่กับบ้านเนาะว่าอยู่รอบนี้เนาะว่าคือ ตอนนี้ก็รถไฟ ตำรวจไฟกับบ้าน มีโค้งไปที่นี่กันพวก คุณไปที่นี่กำลังเรียนใหญ่
เอากูมาดูทีเดียวอ๋อ เสียก็เดินตัว
นั่นแหละเขาแจ้งเลย
ใช่แต่ว่าโรงงานอีกหลัง 30
ถ้าเดินทางมันมีไปที่นี่
ของโรงงาน
ทุกคน
แล้วถัง นั่น มีตรงไหน 3 นาที
มองไปบ้านฮะเดี๋ยวต้องเอาข้างในนะ
กินฝั่งโน้นสายมือ
มาหน่วยนี่ก็อะไรที่เราได้
ยากแหละ
เอ้ยรังอย่างใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห ต้นถอน ไม่ต้องตีแล้วมีเครือเต็ม
รังดอก
คือมัน ใหญ่ทั้งวาย
รังงามอยู่ครับพี่น้อง
หูอืดเลยล่ะ
เดี๋ยวหาช่องก่อน โอ้ยรังแก่ เดี๋ยวซูมครับพี่น้อง นี่รังแรก รังอีกรังหนึ่งอยู่ต้นมะขามเทศ เดี๋ยวซูมสักครู่ รังเขาถ่ายอยู่ แต่เหมือนจะแก่เลยเป็นแผ่นหนา เดี๋ยวทำโคบครับพี่น้องเจอกันด้านบนมีเครือขึ้น อีกสักครู่ พี่น้อง ทำโคบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนี้แหละตรงงามเนี่ย ขึ้นได้อยู่มีเครือเต็มเลย อ่ะขึ้นเลย โอ้ควันขโมงเลยเนาะ เป็นแผ่นหนาครับพี่น้อง กิ่งไผ่แซม เต็มเลย กิ่งไผ่ ดีไม่ใช่กิ่งน้ำ หัวดิ ร่างใหญ่อยู่ครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกัน ต้นควันแล้ว โอ้ แกมีแก ดูเอา เต็มเลยกิ่ง อ้าวก็หัว กินน้อยๆ เอาละ เราก็ยึดพื้นที่ได้แล้ว ข่มค้อนได้แล้ว ต่อไป เทศไปเลย หัวหน้ามีไหมนะ มันต้องมีสินะหัวหน้า <laughs> มองไม่เห็นเลย ไม่มีความอูมเลยอะ มันต้องมี พอได้อยู่นี่ หัวหน้ามาถึงนี่แหละ ไม่อูม ติดยาวโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งกล้องครับอีกสักครู่โอเค อย่างใหญ่ ลุย ลุยกันเลย อย่าเชือกก่อนครับ ทุ่งใหม่ครับพี่น้องมึกทุ่งใหม่ นานๆเดี๋ยวตีสักทีหนึ่ง ปาดรังก่อนครับหัวหน้ายาวๆมาตามรังครับ เดี๋ยวจะต้องปาดรังก่อน น้ำยังตกเลย ดังก็ ไปครับได้แล้วลง โอ้โหเหมือนมีแต่ขี้ผึ้งเลย ไปครับลงครับ ลงมาจากต้นแล้วเบาวัง
เมื่อหนาม โอ้โหหัวหน้ามันนี่
ฟอเลยแหละ
โอ้ยไปเห็นนักทีเนาะเป็นนานเด้อ
อืม
ไปหาหน่อไม้ไม่เคยมองข้างบนน่ะก้มหาแต่หน่อไม้
ในห้องน้ำตรงนี้ ได้ไม่ถึงขวดหรอกเนี่ย
เออ
เอาไปเถอะไปเถอะ
ดูจากอ่ะให้สองคนนั่นแหละ
โอ้ยเห็นทีแรกเขาว่า
ของเยอะ
ฮะเอาไปเถอะเอาไปเลย
แต่วันนานี่น้ำผึ้งอย่างเหนียวเหนียวเดิน
เออ ให้แกเอานั่นแหละคนเอานั่นแหละเอาไปเลย
อืมจะไม่เอา
ฉันไม่รู้จักทำไมหรอก
ลัง ลาบได้อยู่ลังเนี่ย
ไปเถอะเอาไปหมดนั่นแหละ
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไปเถอะเอาไปเถอะ
เอาไปเลย
เอาให้ สองคนนี้เลยไง ให้มันลาบแบ่งกระสุนกินก็ได้
เออ
เอาไง
เดี๋ยวอีกลัง
เดี๋ยวให้แม่ครัวทำให้
เอา กินน้ำ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งครับพี่น้อง
อืม
ไอ้อีกรังครับพี่น้องมือโคตรใหญ่เลยรังนี่
ขึ้นยังไงขึ้นได้ไหม
เอาได้ไหมง่วยอยู่แต่นี่
คิดงัวก็ได้ งัวก็อยู่ไกล
หัวใคร
มวยอย่างนี้หรือเปล่า ก็มวยอย่างนี้
ทางง่วยเป็ด
รังยังใหญ่ครับพี่น้อง อ๋อ แต่ซูมครับ รังยังใหญ่ครับพี่น้อง อ๋อ
ผมบอกว่าอย่างนั้นเลย
รังใหญ่กว่ารังแรกครับ แต่ติดอย่างเดียวติดงัวครับนะ
งัวอยู่คอกงัวอยู่ใต้ต้นนะครับ
ครับนี่งัว ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าใครรู้พันดำจะว่าไง ยังใหญ่ รังนี่นั่นจะเป็นรังแรก เอาใครดูกันครับเอาไง พี่น้องเจ้าของงัวเข้ามาแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไร เราก็อยากเจอด้วยใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยครับ ขึ้นไปสองคนเลย ไปครับ เราก็อยากเจอซะด้วยสิ ใหญ่ๆแบบนี้
ต้อง
ใหญ่ๆแบบนี้เราก็อยากเจอซะด้วย
อยากร่วมวงสิ
ท่านผู้ชมอยากชมอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวกูขอเวลาแป๊บหนึ่ง กูไม่อยากจับสายไฟ
อันตรายเดี๋ยวกู
น้ำหมึกชอบ อุ้ย ใหญ่คัน <laughs> ข้างล่างนี่ว่าใหญ่อะข้างบนนี่ใหญ่คัด ใหญ่คัก เจ้าของงัวเขายังไม่เห็นรังผึ้งเลย เขาบอกว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยอย่างใหญ่ครับพี่น้อง โดนขา โอ้ ใหญ่ไม่ธรรมดาครับใหญ่คัก ใหญ่คัก โอ้ เดี๋ยวนี้พันดำปาดครับพี่น้อง หาที่ตั้งกล้องสักครู่ โอ้ไม่ใหญ่ธรรมดาใหญ่คักพันดำ โอ้ คนไป พันดำ
หาแต่ของ
ไปเลยสตอรี่เนาะเอาเลย ตามสบายเลยตามเข้ามาเลย เย้ย เห็นอะไรชัดเจนเลย เดี๋ยวครับนี่ขนาดลังเนี่ย หัวน้ำ โอ้ โฟหรือเปล่าเบย ยังใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวรอพันน้ำปาดลง ใหญ่จริงใหญ่จริง
ต้น
คนไข่ประถามมีน้ำ
จะไปกับยกมั้ง แข็งพกเนี่ย นั่นเลย
ครับ
ปาทิ้งไอ้น้องมันเนี่ยเนาะ
ข้างล่างปลาทิ้งเหลือแต่ในกัง ที่แรกว่าจะไม่คืนครับพี่น้องเดี๋ยวผู้ชมจะ ไม่ได้ใกล้ชิด ใหญ่จริงใหญ่จริง
แข็งไอ้แข็งอยู่เนี่ย ไหวไงวะ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวมีน้ำต้นทาง
หนามมีไหม ไม่มีเนี่ย
คือจะมี
เอาแต่ขี้ผึ้งเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูอีกทีนึง เอามีนิ้วเจาะ เจ้าของงัวเขาจำผิด
โอ้มีน้ำเลย
มีไหม
โอ้ไม่เชื่อเลย
หมอใหญ่เยอะเนาะก็ได้เนาะ
ใหญ่
ขอ ปาดง่ายกันนะลูกเนี่ย แข็ง
แน่นอน
แข็งเลยเนี่ย เผือกมีหนามกันไหนล่ะ
เอา แก้เชือกก็พอแก้เชือกก็พอ เดี๋ยวเผื่อดำนักจะได้ ลง เผื่อไว้เผื่อไว้เชือกดึงลงมาเลยก็ได้
ไม่ใส่ถุงไม่ดี พอมา เฮ้ยอีกนะ เพ่ไหม
มีหนามไหม
จาก หัวมี
ถ้ามันโยกดูเบาๆไม่เพี้ยแล้ว
ไม่ร้อนเลย โอ้โห
ไม่มีเลย
เอา
โอ้โหหม้อใหญ่กระเป๋าดง ไม่มีเลย
เอาขี้ผึ้งเคียงเดียวเลย
รังเมื่อกี้คือกว่าดองเออ
ตั้งจิตได้หลายขวดเลยอ่ะ
ตั้งชื่อคลิปแบบไงเป็นไรพึ่ง เอามิมกันปากันเอามิม เนี่ยผมได้มาลังมีน้ำจะคำ
นกครับพี่น้อง
โอ้หัวหน้ามันนี่มี
ศึกษาเลยครับ
เอ้ยพี่น้อง พันดองจัดไห่
ต้นมา
กิ่งหักอะ
ยิงครับต้น
กิ่งไม่ยมอ่ะไป อ่ะพี่น้องถึงบ้านครับ รังที่สองโอ้ยหัวหน้ายังใหญ่ แต่ดิขี้ผึ้ง
มีน้ำครับเพื่อน้ำโค
ขี้ผึ้งไว้ทำหนู โอ้ มีหมดไหลมาตามทาง
ละลายไปเลยทีเดียว
อากาศมันร้อน ลัง
ลัง
ลาบ
ลาบครับ
หนึ่งบัตรงานไปเลยแหละ กินบดบาทงานเลยเอาไป <laughs> นี่สองลังครับพี่น้อง หัวน้ำลังนี่พอได้อยู่เหนียวเหนียวไปเลยหน้าหนาว อ่ะ จบคลิปครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เป็นไล่ผึ้งให้เขาครับ สองลังมีลังบิ๊กๆแต่เดือน4เดือน5ก่อน จะได้รังใหญ่ครับ
ได้ครับพี่น้อง
พอครับ
ขอครับพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ